เฮ้ย แบบ เฮ้ยเขามาทำอะไรวะเนี่ย อะไรน้อง
Ni pandai deh.
ปะไหน เขามาขอเทียนนะ ทุกคนครับเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยพยายามคุยเขานะ เมื่อคือเมื่อกี้เขาเดินมาใกล้มาก แล้วก็คุยเขานะแต่เขาเนี่ย ไม่คุยด้วยสักคำเลย คือผมเนี่ยงงเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรเหมือนกัน เดินดูแล้วเขาเนี่ยก็มากราบไหว้ พวก พระพุทธรูปนะนู่นด้วย มากราบไหว้ตรงนี้ตลอดเลย นี่นะ เวลาเขาเดินมาทีไรเนี่ยเขาก็จะเดินมาทะลุตรงนี้ เพราะว่า มันจะมีพระพุทธรูปนะแล้วก็มาเดินเหมือนคล้ายๆเดินจงกรมนะ เดินวนไปวนมาหลายรอบมาก สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเล็ก LAK นะทุกคนก็วันนี้นะผมเนี่ยได้กลับมาที่เดิมเลยนะก็ผมเนี่ยยังคาใจอยู่นะกับคนลับแลนั่นน่ะคือเขาเนี่ยเดินทะลุมิติได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็หลายๆคนก็บอกมาว่าช่วงเนี่ยมันคือช่วงที่เข้าพรรษานะคนลับแลเนี่ยเขาก็จะออกมาแต่ไม่รู้ว่าออกมาทำอะไรกันนะออกมาแบบว่าพาคนเข้าไปหรือเปล่าผมเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่วันนี้นะผมเนี่ยจะมาพิสูจน์ให้แน่ใจว่าเขาเนี่ยเดินเข้าทางไหนนะก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อยากเข้าไปเหมือนกัน คือผมอยากไปดูในหมู่บ้านของเขานะว่ามันเป็นยังไงมั่งนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางไปตรงประตูก่อนนะไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามกันเลยว่าจะเจอไหมทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะไปกันทุกคน โอเคทุกคนเมื่อวานเนี่ยเอ้ยวันนั้นเนี่ย ผมเนี่ยได้มาเจอตรงนี้เลยนะ วันเนี้ยผมว่า เขาเนี่ยน่าจะออกมากันแล้วล่ะ นี่ตรงนี้เลย ก็คือ ผมเนี่ยเจอเขากินในเปลือกไม้ตรงนี้นะแล้วก็เดินหายเข้าไปเลย ประเด็นผมเนี่ยจะเจอเขาอีกหรือเปล่าวันนี้ ก็วันนั้นเนี่ย เฮ้ยใครวันนั้นล่ะ โดนโดนโดน เจอไหมเจอไหม เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆนะ เฮ้ย ไม่ได้เจอง่ายๆนะทุกคน คนเมืองลับแลเนี่ยคือ เขาเนี่ยไม่ปรากฏตัวให้ใครเจอง่ายๆนะ เหมือนพระเลยดูดิ ใส่ชุดเหมือนพระเลยนะ แล้วมันมีเด็กคนหนึ่งด้วย อยู่ใกล้กันนะ คือ เขาเนี่ย จะไม่ปรากฏตัวให้ใครเจอง่ายๆนะทุกคน มองครับ เขาเนี่ยไปอยู่ตรง ที่มีพระพุทธรูปอยู่นะ ไม่รู้ว่าไปนั่งทำอะไร มีเด็กด้วยนั่นน่ะ มองครับ โหแบบทรงน่ากลัวมากเลย เฮ้ย มองครับ เฮ้ย แบบ เฮ้ยเขามาทำอะไรวะเนี่ย อะไรน้อง ปะไหน เขามาขอเทียนนะ ทุกคนแล้วเขารู้ได้ไงไม่รู้ว่าผมอะมีเทียนอยู่ แป๊บหนึ่งนะ หยิบให้เขาก่อน นี่นะผมเนี่ยมีเทียนนะไม่รู้ว่าเขารู้ได้ยังไง ไปละไปละไปละ คือหน้าเขาเนี่ยดำปิดเลยนะเจอไม่ชัดด้วยทุกคน ขนาดดูใกล้ๆยังมองไม่ชัดเลย ลีเขาแหละ มันลีเขาแหละ ฮะ ไปไหนไม่รู้นู่นนะเดินไม่นู่นละ นี่มันลีเขาแหละ อะไรวะนั่นอะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองเดินตามไปดู แต่คือเขาเนี่ย มาตรงพระพุทธรูปนู่นนะ นี่โดน นี่เลย ตรงนี้มีพระพุทธรูปเนี่ย มาละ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  เดินมาละ คือไม่รู้ว่าเป็นคนแค่หรือเปล่านะผมเนี่ยยาวมาก แล้วดูอีกคนหนึ่งเนี่ยทรงเหมือนพระเลยนะ ดูน้องเขาดิ นู่น ดูคนนั้น เหมือนเขาจะเดินจงกรมอะไรสักอย่างหรือเปล่า ไปโน่นละไปโน่นละโดน เฮ้ย คือ ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ เดินไปโน่นละ เด็กคนนั้นก็เดินไปโน่นแล้วนะ คือเมื่อกี้นะเขาเนี่ยมาขอเทียนจากผมนะทุกคน แล้วก็ เดินไปไหนไม่รู้เหมือนจะกลับไปที่เมืองหรือเปล่า ดูเลย มอง มอง คว้า ลองคุยกับเขาดูว่าเขาจะคุยหรือเปล่าแต่เขาเนี่ยเงียบมากเลยนะ ซึ่งไม่คุยกับใครเลย คว้า ไปไหนครับ เหมือนเขาจะเดินกลับไปหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มอง น้อง ไปอีกแล้วนะ คือไวมากทุกคน ผมเนี่ยตกใจหมดเลยนะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้จริงๆ ไวมากเลยนะ เหมือนเขาเนี่ยจะเดินหายตรงเนี้ยแหละ แล้วอยู่ดีเนี่ยเขารู้ได้ยังไงนะว่าผมเนี่ย มีเทียนอยู่นะเขาเลยเดินเข้ามาขอเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ย แบบงงมากเลย ทุกคน ผมเนี่ยเฝ้ารอเขาออกมานะ แล้วก็เหมือนจะเจออีกครั้งหนึ่ง เดินไปโน่นละ เจอไหม คือคนเนี่ย ทรงเหมือนพระเลยนะแต่คือผมเนี่ยยาวมาก คือคุยด้วยเขาก็ไม่คุยกับเรานะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรเหมือนกันแต่เขาไม่คุยกับผมนะทุกคน เดินไปนู่นละ นู่นนะ เขาจะไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนว่าเขาจะเดินจงกรมหรือเปล่า เหมือนผ้านะเดินตั้งสมาธิหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูเขาเดินดิ ทวน เดินแบบไม่คุยกับใครเลยนะ ทุกคนครับเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยพยายามคุยกับเขานะ เมื่อคือเมื่อกี้เขาเดินมาใกล้มาก แล้วก็คุยกับเขานะแต่เขาเนี่ยไม่คุยด้วยสักคำเลย คือผมเนี่ยงงเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรเหมือนกันเดินไปเดินมาอยู่ในป่านี้มานานหลายนานแล้วนะ พยายามคุยนะคุยแบบโหผมเนี่ยถามอะไรหลายอย่างเลยแต่เขาเนี่ยไม่ตอบสักคำเลยนะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ กำลังเสริมจิตหรือเปล่าถึงมาเดินจงกรมอะไรแบบนี้นะผมดูจากลักษณะเนี่ยเหมือนเขาเนี่ยมาเดินจงกรมกับเด็กนะแต่คือเด็กเนี่ยเหมือนจะเข้าหมู่บ้านไปแล้วนะทะลุมิติไปละ เข้าเมืองลับแลไปแล้วนะแต่เขาเนี่ยยังไม่ไป เขาเนี่ยน่าจะให้เด็กเนี่ย ไปก่อนนะแล้วก็ เขาเนี่ยเหมือนว่าอยากให้ผมเนี่ยรู้อะไรสักอย่างแต่เหมือนไม่พูด ดูดิยืนมองผม อยากได้อะไรไหมครับ อยากได้อะไรไหมครับ เหมือนเขาพยักหน้านะ อยากได้อะไรบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้นะ ก็ ลุง พาผมเข้าไปได้ไหมลุง เขาส่ายหัวนะ เขา ไม่ให้เข้าไปนะ หรือว่ามันจะอันตรายเกินไปหรือเปล่าถ้าเราเข้าไปเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ มันน่าจะอันตรายนะ แล้วดูนู่นตรงนั้นมันจะมีพระพุทธรูปอยู่ เนี่ยเดี๋ยวผมซูมไม่โดนดู ตรงนั้นเลย เขายืนมองผมเนี่ยมันนานแล้วนะแต่ผมเนี่ยงงมากว่า เขาเนี่ยอยากได้อะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวผมเนี่ยจะจัดแจงแล้วก็หาให้นะ หมู่บ้านลุงอยู่ไหน ผมอยากเข้าไปอ่ะ แล้วเขาแต่งตัวเนี่ยเหมือนพระเลยนะดูดิ ทรงเนี่ยเหมือนพระมาก แต่แบบยุงเยอะจริงๆทุกคน ไปละไปละ มาแล้วนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไม่ขวางทางเขาดีกว่า ถ้างั้นเนี่ยเขาเนี่ยจะคิดว่าเราเนี่ยมาไม่ดีกับเขานะ ก็ให้เขาเนี่ยผ่านไป ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทางเข้าประตูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะ แบบได้เจอแบบใกล้มากเลยนะแต่เขาเนี่ยไม่คุยกับเรานะทุกคน ผมเนี่ยเจอแบบโอ้ดูดิใกล้ไม่ใกล้นะทุกคน ลง ลง ไปละ อยากได้ธูปอยากได้เทียนไหมครับ ผมจะนำมาให้นะถ้าอยากได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงเข้าพรรษานะทุกคน ก็เจอคนแบบนี้ก็ผมเนี่ยได้เจอเป็นครั้งแรกเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอยู่ได้ไงนะแต่เขาเนี่ยออกมาทุกวันนะผมว่า ไปนู่นละ เขาเนี่ยมาด้านนี้นะ ผมเนี่ยจะเดินล้อดู ว่าประตูเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ คือผมเนี่ยอยากรู้มากเลยนะ ดูดิ แล้วแบบหายไปอีกแล้วอะ คือเขาออกเขาออกไปแล้วก็เข้ามาให้ผมเนี่ยเห็นหลายรอบมาก แต่ผมเนี่ยเดินเท่าไหร่ก็เดินไม่เจอนะ ว่ามันจะไปทางไหนได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันก็มีแต่แถบป่านะทุกคน เฮ้ย ดูดิ แต่ก่อนไปทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะมาไอ้ตรงต้นไม้ต้นนี้นะ ทุกครั้งเลยที่ผมเจอเขาเดินหายไปเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเขาก็ออกมาอีก ลองเดินไปตรงนู้นนะ ว่าจะเจออีกหรือเปล่า คือ ครั้งเนี้ยผมได้เจออยู่สองคนเลยนะ ซึ่งมีเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่คนหนึ่งนะ เขาเนี่ยอาจไม่อยากให้เราเนี่ยได้เห็นทางเข้าแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านได้นะ แต่มันมีเด็กคนหนึ่งที่แดงบอกเขาเข้าไปได้นะทุกคน ดูแล้วเขาเนี่ยก็มากราบไหว้ พวก พระพุทธรูปนะนู่นด้วย มากราบไหว้ตรงนี้ตลอดเลย นี่นะ เวลาเขาเดินมาทีไรนะเขาก็จะเดินมาทะลุตรงนี้ เพราะว่า มันจะมีพระพุทธรูปนะแล้วก็มาเดินเหมือนคล้ายๆเดินจงกรมนะ เดินวนไปวนมาหลายรอบมาก แล้วทำให้ผมเนี่ยแปลกใจนะว่าเขาเดินทำไมนะทุกคนถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ แต่เขาพยักหน้าให้นะว่าเขาเนี่ยอยากได้อะไรสักอย่าง แต่ผมเนี่ยก็ไม่รู้นะ อาจจะอยากได้พวกธูปเทียนเอามาไว้ไหว้พวกพระพุทธรูปหรือเปล่า นู่นอีกองค์หนึ่ง นี่นะ เจอไหม แล้วก็ตรงนี้นะ ผมเนี่ยคง แบบแปลกใจมากเลย อันนี้คือ พระศิวะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้เลย นะใครเห็นอะไรก็บอกผมมาได้นะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั่ง ไป เขาเนี่ยอาจไม่เดินออกมาแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ แปลกใจมากนะเขาเนี่ยเดินวนไปวนมาหลายรอบมาก แต่ก็ จับใจความไม่ได้ว่ามาทำอะไรกันแน่ แต่เด็กคนนั้นเนี่ยเหมือนว่า ลุงแกเนี่ยจะ พาไปส่งปุ๊บแล้วก็ เหมือนก็เดินออกมาต่อนะ แล้วผมก็ไม่เจออีกเลยเด็กคนเมื่อกี้ ไม่เจออีกเลยนะ เผื่อจะเจออีกหรือเปล่า ผมอยากรู้มากว่าต้นไม้ต้นนี้มันคือต้นอะไรกันแน่นะ เหมือนต้นอะไรสักอย่างอะ เวลาเดินเนี่ยเขาก็จะเดินมาทางต้นไม้ต้นนี้แหละ ซึ่งมันก็ โน้มไปตามหินเลยนะทุกคนดูดิ นู่นนะ ซึ่งต้นใหญ่มาก ดูรอบๆแล้วไม่เจออะไรเลย อาจจะเป็นได้ว่าเขาเนี่ยมาขอพวกบุญอะไรหรือเปล่ามาทำบุญหรือเปล่า เพราะว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาด้วย น่าจะมาทำบุญนะดูทรงแล้วเนี่ย ผมก็เลยอยากมาถ่ายทุกคนได้ดูนะ ว่ามันน่าทึ่งมากนะทุกคนที่ได้มาเจอคนในเมืองลับแลแบบเนี้ย ซึ่งไม่ได้เจอง่ายๆนะ แล้วเขาเนี่ยเดินหายไปหายมาหลายรอบมาก ผมเนี่ยงงไปหมดแล้วก็ เด็กคนเมื่อกี้หายไปไหนก็ยังไม่รู้เลย ผมเนี่ยอยากเข้าไปนะ แต่เขาเนี่ยบอกว่าเข้าไม่ได้นะทุกคน ที่เขาพยักหน้าเมื่อกี้นะเขาส่ายหัวนะว่าเข้าไม่ได้ โอเค ผมว่าได้เจอแค่นี้ถือว่าก็เป็นบุญแล้วล่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนเลยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน ผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนี่ยจะนำพวกหมากพลูแล้วก็ ธูปเทียนนะมาให้ท่านนะ ให้พวกเขานะ เขาเนี่ยน่าจะหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันแหละ แรกๆก็เจอคนเดียว แต่ตอนนี้มีเด็กออกมาแล้วด้วยหนึ่งคน ต้องมีคนบุญมีบุญเท่านั้นนะที่จะเข้าไปได้ผมว่า น่าจะใช่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลย ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ เอาของข้าวของเนี่ยมาให้เขา กัน โอเค